Welcome to Suzuki ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ Suzuki นะครับ ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 บอกเลยครับว่า สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องๆก็สวยที่สำคัญครับ รถในบูธสวยมากเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีรุ่นไหนกันบ้างในครั้งนี้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ไปกันเลยครับ
ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ในครั้งนี้นะครับ ถือว่ามีความสำคัญต่อภาคธุรกิจยานยนต์อย่างสูง รวมถึงภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องด้วย เหตุผลก็คือสถานการณ์ในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอก 2 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ได้สร้างผลกระทบในวงกว้าง และทำให้ธุรกิจยานยนต์ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับและในครั้งนี้นั้นเรามั่นใจว่าเราจะสามารถฝ่าฟันในเรื่องของการขายได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยการใช้โอกาสที่ดีในงานใหญ่ในครั้งนี้ และแน่นอนนะครับในงานใหญ่อย่างนี้นะครับ Suzuki มอเตอร์ประเทศไทยได้ตั้งเป้าหมายสูงกว่าปีที่ผ่านมา โดยตั้งไว้ที่ 2,500 คัน และแน่นอนครับงาน Bangkok International Motor Show ทุกๆ ครั้งจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำให้พวกเราถึงเป้า โดยในปีนี้นั้น Suzuki มอเตอร์ประเทศไทยตั้งเป้าหมายอยู่ที่ 30,000 คันตลอดทั้งปีนี้นะครับ สำหรับไฮไลท์และเป็นพระเอกในงานเลยก็คือ Suzuki New Swift นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราได้เพิ่งเปิดตัวไปในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และวันนี้จะนำตัวมาตรฐานในการจำหน่ายและรวมถึงตัว Customize นะครับมาจัดแสดง และรวมถึงรถที่เป็นไฮไลท์อีกตัวนะครับก็เป็น Suzuki Carry นะครับเป็นรถชีวนิรภัยในการตรวจโควิด -19 เคลื่อนที่ ซึ่งเราได้ร่วมมือกับหมอแลบแพนด้านะครับในการนำออกบริการพี่น้องประชาชน ซึ่งแน่นอนครับรถคันดังกล่าวจะเป็นรถที่ดึงดูดให้ทุกคนได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกเราในการทำงานเพื่อสังคมด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีรถรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Suzuki XL7 Suzuki Ertiga Suzuki Celerio Suzuki Ciaz นะครับ ซึ่งแน่นอนทุกรุ่นมีทั้งรุ่นมาตรฐานและรวมถึงรุ่น customize ที่จะช่วยทำให้ทุกท่านได้มีไอเดียในการแต่งรถอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับในงานในครั้งนี้เราได้จัดเตรียมโปรโมชั่นเด็ดๆ เอาไว้สำหรับมอบให้กับลูกค้าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับฟรี 90 วัน ไม่ว่าจะเป็น XL7 นะครับ เรามอบดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.77 1 ปีนะครับ Suzuki Swift ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,333 บาทต่อเดือน Suzuki Celerio เริ่มต้นผ่อนเพียง 1,999 บาทต่อเดือน พร้อมทั้งยังมีฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน 3 ปีนะครับสำหรับลูกค้า Suzuki ทุกรุ่นนะครับสำหรับท่านที่จองในงานนะครับจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรี 2 ที่นั่งจากโรงภาพยนตร์ในเครือ SF Cinema นะครับและรวมถึงท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่มอเตอร์โชว์นะครับท่านที่อยู่ใกล้โชว์รูมไหน ท่านสามารถแวะไปได้โปรโมชั่นเดียวกันทั่วประเทศนะครับ สำหรับรถ Suzuki Carry ชีวนิรภัยที่เราได้ร่วมมือกับทางหมอแลบแพนด้าในครั้งนี้นะครับเราได้ตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจของ Suzuki ในประเทศไทยอย่างเสมอมาภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Cause We Care นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาหรือตั้งแต่เริ่มต้นของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในประเทศไทย ทาง Suzuki มอเตอร์ก็ได้ดำเนินธุรกิจร่วมกับทางผู้จำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับในการช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นตู้ปันสุขนะครับหรือแม้กระทั่งแครี่ปันสุขในการออกบริการและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในแต่ละภูมิภาคนะครับและในครั้งนี้เราตระหนักว่าการแพร่ระบาดโควิดในระลอก 2 นั้น การตรวจหาเชื้อเป็นไปได้อย่างข้อจำกัด เนื่องจากว่าในบางที่บางแห่งนะครับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องเดินทางเข้าไปในบริเวณที่เข้าถึงไม่ได้ ซึ่งแน่นอนครับรถยนต์ของเราเนี่ยสามารถเข้าไปในบริเวณแหล่งชุมชน หรือที่เราเรียกว่าคลัสเตอร์ในบางจุดที่เข้าไปได้ถึงได้รวดเร็วกว่านะครับและเราเชื่อมั่นว่าหนึ่งในประโยชน์ของรถคันนี้ก็คือการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนให้ได้รับการตรวจที่เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับในบูธของ Suzuki นะฮะในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ครับ ถ้าคุณมางานนี้แล้ว อย่าพลาดเด็ดขาดที่จะมาชมรถสวยๆนะครับ หรือว่ามาดูโปรโมชั่นดีๆ ในบูธ Suzuki กันนะครับ